พี่น้องเอ๋ย มีหนาวต้องมีฮ้อน มีนอนต้องมีนาง มีตำรวจก็ต้องมีผู้ร้ายคือด้ามไม่ดังกัน ฉากนี้กล่าวถึงครอบครัวพ่อใหญ่ทองอิน
แงแสลงในใจเห็นยามใดใจหายยามนั้น
จากนี้พบกับ นางเอกประจำคณะของเฮามวนม้วนได้เลยผู้ค่ะ
เขาซื้อให้เรา เมื่อวันสงกรานต์ อีกไม่นานเขานั้นจะซื้อให้อีกคนโบผูกผมเหมือนปลอมผูกใจอยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจคนอยากตายให้พ้นด้วยโบผูกผมคืนคมเหลือเกิน ตายซ้ายรู้แล้วรู้รอดตายซ้ายรู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อาแค้นรอไปเลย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 รีบไปให้ไกลผู้ชายขี้กอ เห็นโบแดงแสลงในใจอยากเข่งให้ตายไม่ไพ่มามอง เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะ ไม่ขอพบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่มีโชดช่วง ชอบช้ำพอคำคนอกสนพอโบ อาเสือเสือจักบาทเนี่ยค่ะ เออจะว่าข่อยไปนั่งอีกเด้อมือนี่เด้อ <laughs> นี่ล่ะนั่งโทษละเม กันล่ำดีปีหนาเพิ่นว่าสิเป็นนั่งจัตตว่าพุ่นตัว <laughs> ฟังเสียงข่อยก็จะหาเสียงดีบัดที่เนี่ยเอาแค้นขึ้นจักบาทอาจารย์เฮา คอยเป็นคอยไปคอยไข่มันก็สิคอยตายกันบ่ไปหาหมอวานตัว <laughs> เอายาวอาจารย์ดนตรีก็เข้าขึ้นขี้ล่ำมาจักบาทเนี่ย เดือนไงแกง เงี้ยเงาปากกระเดิก เปิดผู้บ่าวบ้านนี้ สั่งผู้บ่าวบ้านนี้ กินเหล้าแล้วเต้นบ่เป็น <laughs> พี่น้องเอ้ยตั้งแต่กี่ฉันไปล่ำแถวกำเขตอุดรธานี เขาว่าฉันเสียงดีให้ชิมาสองกรอน ฉันไปล่ำทางใดเขากะยองว่าฉันนี่งามกว่าหมู ไปทางใดเขากะยองว่าฉันนี่ งาม กว่าหมู อู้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 เอ้ยพี่น้องเออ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  มาเล่นเสียงอยากตายตับมันตายปอดมันเทเมียบัดที่เนี่ย วันนี้เป็นวันดีพจน์วาไรตี้มาแจ้งเกิด และเป็นวันกำเนิดของกระเทยทั้งหลากหลาย เป็นวันที่เธอตามล่าหาผู้ชาย และเป็นวันอันตรายของผู้ชายหน้าตาดีและขี้เมา <laughs> อันผู้ชายมีมากมายกว่าฝูงหมี น่าสงสารพวกชะนีมานั่งหาว กระเทยกี่แป๊บเดียวก็ได้สาวแค่เหล้าขาวขวดเดียวเสี่ยวทั้งคืน <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่สำคัญหรอกฉันว่าเท่าของม้าก็น่าสนฉันทนไหว ใหญ่ไม่ใหญ่เข้ากันได้ก็ดีไป ถ้าใหญ่มากกลัวขาฉีกคอหลีกทาง <laughs> ข่อยออกมาก็มีสื่อมีเสียงก็เขาอยู่ดอกเม ข่อยก็ซื้อว่าสาวเหียนตัว เหียนเหียน เป็นสาวแก่ข้างบ้านจนเขาเอิญอีดากบาน ลูกผัวขั้วดากกับบ่มีน้ำเขาจักเทียผู้บ่าวกับบ่มาเล่นเฮียนจักเทีย ขันผู้บ่าวมาเล่นกับน้ำกับมีตาขาวหลายกว่าตาดำจักเสีย ใกล้บักเถือกกับบ่หลอดไตลางจักเทีย ขันหลอดมากกับซักตายบบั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 บเตียงเสีย จักก็เป็นน้ำเปิงบ้านหรือเปิงเฮียนจ้ากี่แมวยังเลี้ยงย่าพ่อปูกันยังว่า ขันว่าบ่ได้ผัวเมียเอ้ยแต่ผัดเกิดในน้ำเขาเทียหนึ่งอยู่ดอกปีกายก็มาล่ำอยู่นี่ล่ะเมียก็มาเอาผัวบ้านเฮาจำค่อยได้บ่ คือสิจำบ่ได้ ข่อยกับเมียหน่อยผู้ใหญ่นัดน่ะเด้เมีย <laughs> เล่ามาบ่น้อเห็นเมียหน่อยจะของบ่น้อบัดที่เนี่ย ข่อยสิเว้าพื้นเล่าให้ฟังบัดที่เนี่ยตอนเล่ามาข่อยแห้งวานเถอะ พาข่อยยางไปในบ้านสองคนบังเอิญไปหอดศาลากลางบ้านปั๊บกอดข้อข่อยปั๊บ หอมแก้มข่อยอีกสองเทีย ข่อยกับว่าวานอย่างน้อข่อยมาก บังเอิญไปหอดศาลากลางบ้านหมามาเห่าข่อยซะนี่ หมาเห่าข่อยว่าได้ได้พีนัด เตะข้อหมาขาดคอรอหลุด ปาดมาใจใหญ่กระดอกกระเดียเทเมข่อยว่าจังสิข่อยได้เป่าเลนน้ำตะมือนันเป็นต้นมา พ่อตะไดกะแล้วเมียเอ้ยข่อยบ่อยากจะบรรยาย พาข่อยยางไปได้บ้านสองคนคือเก่า บังเอิญไปหอดศาลากลางบ้านหมองเก่านั่นล่ะหมากับมาเห่าข่อยคือเก่า ข่อยว่าเป็นคนเตะข้อหมาบัดที่เนี่ย บัดหันมาเตะข้อข่อยเพีย น้ำสั่งยามดาข่อยอีกอีหามึงอยากได้หมาเห่าพะนะ ปะนั่นละว่าหักนางหักนางพอหอดกลางทั้งกระจับนางเหล่คู่ <laughs> ได้เตห่วง <laughs> จะเป็นสิ้นของเจ้าของบอดีหากินหัวกินหางมันนี่ก็ได้ บัดที่นี่ก็เลยตัดสินใจได้เมียไปประเทศไทย ไปพ่อฝรั่งบัดที่นี่ได้เด็กกันกับฝรั่งอยู่พัทยาสันเดก็สิฝรั่งบืนบ่ไก่เมียข่อยไปล่ำฝรั่งอยู่พุลพัทยาสองปีฝรั่งมาข่อยก็เลยเอากันกับข่อยอ่ะพี่น้องเขาก็ได้ฟังลำฝรั่งบอกค่ะ อ่ะอยากฟังลำฝรั่งขอเสียงปรบมือเน่ อย่าลืมงวดสีมาหาเจ็ดเจ็ดเด้อเมีย <laughs> อ่ะฟังลำฝรั่งจากหน่อยขี้แค้นขึ้นอาจารย์เฮา ฮัลโหล ลำได้แต่เป๋บ่ได้เด้อแม่เด้อ Ready I gentleman Welcome to Thailand Come on Resident Miss D I love you like Do you love me บ่ อะซิงอะซองอะซิงอะซองซิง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 ซองลองเด้อเออเออเออ อารุกิงอาฟอเริบ อารุเริบอาริวเริบ I am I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  Love you พอตะก่อยล่ำจบปับฝรั่งมันมาคอยฝรั่งท่วงกว่าจังสิละเม ออดิฟูดิฟอย ออดิฟูดิฟอยคงมอยเงียมแงง <laughs> อุ้ยฝรั่งอย่างมาจังไรกระดอกกระเดียเทเม บัดนี้นี่ก็ทีมผัวฝรั่งละเมบัดที่เนี่ยบ่เอาจ้าคนเดี๋ยวนี้อยู่ประเทศลาวเดี๋ยวนี้ตุกข่อยท่าน้อยเป็นคนลาวเด้อเมบ่เป็นคนไทยเบื้องหน้าตาดังเปียๆจังสิละคนลาวเม <laughs> ข้าน้อยก็มีน้องสาวอยู่หลายคู่หลายคนและก็หมู่หักหมู่แพงอีกคนหนึ่งก็ซื้อว่า ซื้อว่าปวกจ้าก็ไปทางไหนหมู่ข่อยก็ได้บ่เห็นหน้าเห็นตากันจักเทียปวกไปทางไหนเนาะคือบ่ไว้บ่จมจังไหนเนาะหามึงเอ้ยออกมานี่ให้เห็นจักข้าวบ่บ่บ่าวล้อลอยหามึง
ใส่ผู้บ่าวนั่นน่ะ
นั่นน่ะผู้บ่าวซ้ำน้อยของเห็นบ่เนาะอมไอเมียอยู่นั่นนั่น
โอ้ยซ้ำนี่ตัวกูไปล่ำสกุลนครไหลตายเพราะเหลียวเห็นกู สี่คน
เบิ่งแม่นอีหยังแปดออกพุ่นนะ <laughs>
หากินใส่มึง
กูหากินตั้มนี่แหละมันจังหมานดีจะได้ปวก
ของเด็กน้อยพุ่นน่ะผัวเก่ากู
ใส่ล่ะ
เสียไล่ๆพุ่น
ว่ากูบ่เอาดวกผัวมึงแดกแต่เหล่าเข่าบ่แดก ย่ามแดกกับบ่เข่าย่ามเดากับบ่ถือตัวนี้
ว้ายอีห่ามึง
แม่นหยัง
มึงมาเบาจังไรแท้
บอกจังไรจะได้กูบอกพอดีอีหา
อ่ะเดี๋ยวก็สิไปนามาหลังประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านก่อน
มาประกาศยังดูกระดอกกระเดียเถก็บ่ประกาศแต่มือเว้นนี่
อ้าวมีไง
คือมาแตะบายสามคือบ่ประกาศให้เพิ่น
เปิ้นประท่านจิตเชียงอีผีปอบมึง
เออปิดเชียงประกาศซะ
อ่ะประกาศจากผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาเด้อ อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นให้มาประกาศว่ามื้ออื่นเช้าอันสองโมงบ่ท่านสองโมงผู้ใดมีลูกเล็กเด็กแดงเฮียน
ค่ะ
จะสิฟ้าวปล่อยออกมาน้ำถนนหนทาง
เป็นหยัง
ผู้ใดมีง่วมีคุ้ยคือกันจะสิฟ้าวไฟออกมา
เป็นหยังอีกละ
รถอีโกงมุ่นน่ะจะฟ้าวปล่อย
เป็นหยัง
เพราะว่ามื้ออื่นเช้า
เป็นหยังก่อน
เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิหัดขับรถขี่มอเตอร์ไซค์
วะ
จบข่าวจากสันสนีนาคพงศ์
โอ้ยสำนีมึงกับมาหัดมาประกาศเนาะ
เอา
ปวก
ฮะ
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ประเทศลาวน่ะอันซื้อประเทศลาวมึงซื้อว่าจังใดก็ได้ตะเบือนบ้านนั่นน่ะ
โอ้ย ทะเบียนก็ทะเบียนทะเบียนไปแล้วนี่
คนประเทศลาวก็เบาทะเบือนจังสี่ตัว
ตะกี้น่ะกูซื้ออีจำปา
จำปา
อืมบัดนี้
ตัวนี้มึงเปลี่ยนสื่อจังใด
ตั้งแต่อันตั้งแต่น้อยๆนั่นนะอีพอเราเปลี่ยนให้
เปลี่ยนจังใด
ก็สิได้เปลี่ยนเด้เฮียน
เป็นอย่างที่เนี่ย
กูไปขุดจุดจี
กุจี
เออขากลับมากูขุดจุดไข่พ่นปวก
เป็นอย่างไรที่เนี่ย
ขุดไปขุดมาจุดจีจังไดหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าก็กระเซาะเข่าเซาะเข่าเซาะเข่าห้ากินใส่มึงปวกล่มทับกูกันยังวะ กลับขึ้นมาอีพอก็เลยซื้ออีจอมปวกพะนะวะ
จอมปลวกกูก็อยากเปลี่ยนสื่อคือไม่คือมึงเถะ
เออ เป็นซื้อหยัง
กูอยากซื้อว่าจอมเหียน
วะ อย่าจะเอาจอมคือกูทัว
กูกูอยากมีสระออมข้าน้อยอยากมีซื้อสระออมเนาะ
ซื้อเหียนก็ซื้ออันโลดเหียน
หา
ตะกี้กูมาเอาอันขามไปเอาผัวคนไทยพุ่นเด้
เป็นอย่างไรที่เนี่ย
บ่ได้เอาผัวอันคนเฒ่าคนแก่เอาผัวเด็กน้อย
ผัวเด็กน้อย
เออเนี่ยอาจจะซ้ำเนี่ย
ดี
เออสิบสี่สิบห้าปี
ดี
บ่ท่านเช่านม
ว้ายมันคือได้ดีแท้
เอ้ยบ่ดีจังไหนเอาเอามานอนบ้านอีหามึง
เป็นจังใดอีนี่
ตีสองตีสามเอวกินแต่นม
ว้ายคือเป็นจังสันที่เนี่ย
กูละซื้อนมกองมือละสามโหลผุนมาไว้ให้
ดี
มือหนึ่งกูลืมซื้อนมกองกันยังว่า
ดี
ลุกขึ้นมาตีสี่มาเอวกินนมคือเก่า
กูเห็นจังใดที่นี่ปลวก
กูละงวกไส้งวกขวาหานมกองบ่มีเนาะ
เห็นจังใดบัดที่เนี่ย
กูก็เอานมกูนี่แล้วให้มันกิน
ว้าย
ตื่นมือเช้ามาตายโขโล
ว้าย
ตำรวจมาชัดเราสูตรพริกศพ
เขาว่าจังใดปลวก
เขาว่ามันกินนมเบิดอายุพะนะ
ว้ายปวกเอ้ยไปประเทศไทยกับประเทศลาวเป็นอย่างคือบอกคือกัน
เฮ้อ บ่คือจังไหน
อุ้ยกูไปประเทศไทยไปเบิ้งถังขยะประเทศไทยก็ว่าถังขยะพนา
เอ้ามึงจะเขาเอิ้นจังไหนสิ
บัดที่นี่ประเทศลาวเขาคือบอกว่าจังสัน
ประเทศลาวเขาเอิ้นจังไหนสัน
ม่องใส่ขี้เงียพนะ
<laughs> อีห่าแต่ไปแต่ไปโรงพยาบาลก็บ่คือกันเด้
หาม ถัง เป็นจังใดเท่า
โรงพยาบาลจุดบ้านเฮาเขาเอิ้นห้องหมอ
ตี
เออไปให้น้ำเกียกับไปให้น้ำทะเลพะนะ
ว้า บัดที่นี่ถังไข่อันบัดที่นี่หนังสติ๊กได้บัดที่นี่ประเทศไทยว่าหนังสติ๊ก
เออ
ประเทศลาวเขาก็บอกว่าจังสัน
ว่าจังไหนแต่ประเทศเฮา
ยืดยิ่งพะนะ
ว้ายยืนยิ่งพะนะ
ไปประเทศไทยเถ่าเอ้ย บัดที่นี่ของอันตรายประเทศไทยเขียนจังซี่
เออ
บัดมาประเทศเฮาก็เขียนจังซี่
อืม
งอเป็นตายานพะนะ
ว่าตีเขาว่าจังแต่ตี
บัดที่นี่อีหนึ่งเถ่าเอ้ยมองหยุดตรวจตำรวจ
ว่าจังไหน อืม
ขี่รถไปประเทศไทยหยุดตรวจพะนะ
เออ
บัดมาประเทศลาวบอกว่าจังสัน
ว่าจังไหนสัน
จอดซอพะนะ
คนประเทศไทยมันหัวดีตัว
หัวดีจี
เออรัฐบาลไทยนั่นแหมอัน
เป็นจังใด
อยากได้ควายอันเป็นโตน้ำเฮานั่นแหม
ดี
เออเฮาก็อยากได้ควายเหล็กเพราะว่าประเทศเฮาบ่ทันเจริญ
เมน
เขาก็เลยส่งควายเป็นตัวมายีอันช่วงอัน ควายเหล็กมาให้เฮาสองคัน
ดีเออเป็นจังไดเถ่าบัดที่เนี่ย
เออเขาว่าสิส่งมาเขาก็เลยส่งควายเป็นตัวให้เขาเขาอันยี่สิบตัวซะดิ
ดี
ป่านนี้นั่นประเทศไทยกับท่านส่งควายเหล็กมาให้เฮาแม่เฮาส่งควายเป็นตัวไปแล้วนี่ก็แสดงว่าประเทศไทยน่ะอมควายลาว
ว้าย อุ้ยมันเป็นแต่สั่งแข
เออ
บัดที่นี่หากินมึงเอ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เพ่งชาติประเทศไทยกับเพ่งชาติประเทศลาวบ่คือกัน
อ๋ออีหาเจ็ดโมงเราตัวไหนจะได้รับเคารพของท่าน
เจ็ดโมงแล้วประเทศลาวเคารพธงชาติเตรียมเคารพธงชาติ
เอ้า ทั้งหมดตกโอ้ไม่เห็นคือลิงกินมากระเป๋าแต่อีหามึง
ประเทศลาวเห็นจังสี่ตีเอา
ที่เคารพธงชาติทั้งหมดต้อง
เจ็ดนาฬิกาได้เวลาซักธงเรายืนตรงมาซักธงศาสตร์ลาวธงศาสตร์ลาวนั้นมีหลายสีแต่ละสีไม่รู้ว่าสีอะไรคนศาสตร์ลาวบ่เคยย่านไผคนศาสตร์ลาวบ่เคยย่านไผ
โอ้ ญาติผู้ใด
ย่านแต่ศาสตร์ไทยศาสตร์เดียว
โอ้ยก็แม่นละแม่เนาะคนไทยเก่งกระดอ
บ่อยากจังไดมีแต่คนไทยเต็มอยู่ครับประเทศลาวเขามาเก็บเพิ่นสองคนหนึ่ง
ที่ เออ ขอบพระคุณไปยังอปพลมารักษางานเฮียน
ใส่อปพล
พูนยืนจุดทั้งอปพลแปลว่าหยังหูบ่
แปลว่าหยังเท่า
อปพลแปลว่าหน่วยรักษาความสงบ
เอ้ยนี่แหละเท่าเขาสร้างหลายเท่าเอ้ย
เออเอ อย่ามีเลียงมามาดักสงบแล้วเพิ่นไพ่กระบองมาอยู่ใสสูอยู่ใส
เออ สงบบางไหนอยู่บางหันว่าหันตัวหน่วยรักษาความสงบว่าหันตัว
เอาอีห่ามื้อนี้กระเทเว้นสวยเป็นประจำเดือนหากเลียดแดงจึงคึงอยู่
ฮะ บัดที่นี่เอาเลี้ยงหนีสินอีหามึงเอ้ยได้ยินมาดอกออดยืมมาอีพออีเมียเขาเป็นหนีเป็นสินประเทศไทยหลายสันเด้
ตั้งแต่ปูสังกะสาตั้งแต่ยาสังกะสีตั้งแต่อีพอแล้วมีชีวิตอยู่พูน
เมน
ไปเป็นหนีมาให้ลูกเต้าลำบากตัวนั่น
กันนั่นละ
กูไปขุดมันมาปะไหนก็บ่พอใส่หนีเขาจักเทีย
ขนาดไปขายตัวอยู่พัทยาก็ยังบ่เลวจะเทียอยู่
บู ผู้ใดสิเอาเนาะ
เท่า
ฮะ
มื่อนี้เขาไปปรึกษาน้องดอกอ้อบ่
กะสิไปสันตัว
ว่าเหตุจังไดหนีสินเฮาทั้งเบิดทั้งสิหาใส่มีปัญญาใส่ใส่สันเด้
มันครบเดือนสงสัยเขาจะมาเอาไว้ไว้นี่เด้นะเฮาว่าเหียน
เมน ขา
เป็นจังไดนั่นคันบ่มีปัญญาอีหลีเฮาจังส่วนน้องเฮาเข้ากรุงเทพเมืองไทยพุ่นแล้วไปหาเฮ็ดงานเนาะ
เออเมนละ
ไปมื้อนี้มันสวยแล้วแดดจะร้อนเฮามาออกเดินทางกันเถอะ
เมนเขาฝากไปต่อเท่า
ย่าพระก่อนแขนซ้าย ยังสิไปตามทางซอยก้าวออกทาง พูดแต่ลังเพิ่นเอิญคือตีนหน่อยมาอย่างเดิน ตาพระก้างเพิ่นเดิน เรียกว่ามือแขน จ้าเจ้าหลังคือตาไว้ซองแนมนำสู่ หูเป็นของบาลีตังคือขันโทนั่นละแม่ ลำไปตามคำแปลในบาลีมันกล่าวอ้าง แถลงคอดอกว่ามา พี่น้องเอ๋ยเอาไปใส่ไรอีเหียน โอ้ยในชายโอ้ยในชายจะต้องการอาหารไปปกป้องหมุนเป็นดินแดนท้องมันพี่น้องไทยมีศัตรูลบด้านมาหลานลูกไทยพี่ไปจับปืนองอาจพี่ไปจับปืนองอาจพี่ยืนประงานอยู่ที่ชายแดนเจอน้องอย่าห่วงถึงแฟนเจอน้องอย่าห่วงถึงแฟนอยู่ชายแดนละแสนทรมานอังคืนละต้องยืนแนวเนบอังคืนละต้องยืนแนวเนบทุกยิ่งบาดเจ็บหัวใจละลานนี่หรือหัวอกทานนี่หรือหัวอกทานแสนทรมานต้องมาอยู่จากปืนปืนใจยิ้มน้ำตาลิ้นไหลลังปืนใจยิ้มน้ำตาลิ้นไหลลังหัวพังใจมาใจเรามายิ้มน้ำใจน้องช้ำมาใช้เปลี่ยนแปรไปใจน้องช้ำมาใช้เปลี่ยนแปรไปทหารไทยคนจน หากบ่ทน น้องตายแน่ ไม่เหียน
พี่น้องเอ้ย เพื่อนอย่างว่าอัศจรรย์ใจม่อนกินม่อนสั่งมาใหญ่อัศจรรย์ไก่บักโจนกินน้ำเหี่ยวบ่เปลี่ยนซะแล้วพี่น้อง ปนี้สิพี่น้องมาย้อนกาว สาวดอกอ้อพี่น้องเป็นสาวบ้านป่าขาดอนอยู่ทางประเทศลาว นี่แหละพี่น้องเอ้ยทุกเพิ่นบวาดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป่าจังว่าหลาน
ดูมาหาเมฆขาว มาลองยามบางโบ มองดูดาวนับพาเอียง มันไหวแล้ว พอลอง ไม่ พระจันทร์ไข่แค่คางแสงพองพัง รอบขอบเปล่า โอ้ยลมทลามืดป่าใหม่ หนาวสะบันสันทั่ว ไปผู้มีครูสอนมานอนความกะยังใคร มาเสียใจได้น้องตั้งแต่สาวหมอลำหน้าหมอกคำลมพาดยืนสลมอยู่ถึงพา คิดมาน่าสงสารเวทนาเจ้าของเนี่ย ไปสนุกคา น้ำบ้านใต้ ผ่านตา แม่ยาเอ้ยละชีวิตสาวหมอลำ พอมีวันได้อยู่สร้างโอ้ยงานบ้านแต่ละยาม บางเวลาลืมกินหอดข้าวน้ำ จากพระอิมทอกย้ำได้ มีแต่ไปดอกเลยลอย ดังสนอ ลอยน้ำ พอมีบ้านมียามบ้านสิมีแฟนสอน มานอนน้ำให้เป็นคู่ แม่ยาเอ้ยมานอนคิดต้องดู หากมีผู้มักมันสิสาวซ้ำแม่เลืองลำไปมามักสิแลน้ำอีกสามบ่ให้แต่งพอ สตาง ไปพอใจกับนาง ให้ปอนมาจ่อหมอน้อย เหลือสิคอยดอกเมื่อบาน สารคามทั้งตัวน้องกาบอ โอ้ยมีอยู่ดอกเข้าป่า ก็สิคอยรับตอนขันใจมอมปรารถนา หรือว่าสาวหมอลำใจบ่เด็ดว่ากะอย่าหาว่าใจดำอยากได้เมียหมอลำ ให้พี่น้ำดาเมื่อบา พี่น้องเอ้ย ขอบรรทาคมาตานผู้ติดตามผลงานสาวดอกออขอน้อมต่อ ยกมือขึ้นใส่เก่ากันเลยว่าว่าเจริญฉันมีน้ำสือเอิญดอกออนางนั้นเป็นซื้อพระบิดาเป็นผู้เลี้ยงถนอมใหญ่ใหญ่มาพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่ของดอกออนี่เพิ่นได้สร้างนี่สร้างสินไว้ทั้งเมืองไทยหลายขวบปีมาแล้ว จักเศษจังใดดีออกก็บ่มีเงินสิไปใส่หนี้แทนสินเพิ่น สิ้นเดือนแล้วเพิ่นสิมาทวงหนี้ ออกก็ยังบ่เข้าใจว่าสิได้เงินมาจากทางใด ใหญ่ปวกกับใหญ่เหียนก็จักว่าเป็นตายรายดีจังใด ใหญ่ก็ใหญ่ย้อนเกิดโดนซื่อๆมีตั้งแต่พากันหาเงินมาใส่ส่วนโตเจ้าของ บ่คืดน้ำนองบ่คืดน้ำหนีจักเม็ดสวยพอแห้งแล้วเป็นพากันเฮ็ดอีหยังอยู่น้อ ใหญ่ปวก
จ้าเออ
บ่แม่นเราเตืองโตอยู่บ่เอื้อย
จังว่า
นางสาวเหียนเรียนก็แค่ป สี่เป็นกะรีใครๆก็รู้ฉายามักกินมักเล่นเบียร์เหล้าลิ้นมาบอกเคยหัวซาคนไปด้าเว้าพื้นหมอรำคณะนี้เป็นกะลีแต่ฉันคนเดียว <laughs>
โอ้ย ไอ้เฮียน
หา
คือเราไปทัวแท้อยากอายเพิ่นนี่เป็นหยังเนาะ
เสียกอายผู้ใดนาคนเล่าวเขาอายบ่เป็นดอก
อุ้ยก็อยากอายผู้บ่าวแล้วเนาะ
ผู้บ่าวอยู่ทั้งใดน้อยๆนี่นี่นี่ติ
บ่แม่น
<laughs> พ่อหมกเสียบๆตัวเนี่ย <laughs> ว้า
ยายเฮียนมื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้เอ้ย
งามจังไดนา
อุ้ย บ่งามจังไหนล่ะพวกยายเป็นสาวเบิดทุกคนแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เมียนเดี๋ยวนี้ใหญ่ถิ่มผัวสุขุสุคนก็เป็นเป็นสาวกำลังอ่อๆสะเดเป็นสาวขืนไหม ไม่ห่างมาพอกัน
อันพวกตัวก็งามคือกันนั่นล่ะเออ
เมียนบ่เอ้ยอุ้ยแห่งยานบ่งามอยู่เนาะ
อันดอกอ้อ
อ่า
อันบ่สิ่งบ่ซ้อมใหญ่จักเทียเตีย
ออกกำลังว่าสิถามอยู่ใหญ่ปวกเจ้าได้สุดนี้มาแต่ใส่มาคืองามแท้
สุนหางเสียงก็ใส่เบอเบิด
ยาย ยายไปเข้าดาวใส่เอ้ยคือดาวเต็มแท้เอ้ย
เอา ยิบปอบนี่ก็ได้ท่วงกูเป็นตะยักอายให้
เอากระเมนตัวเนาะมีแต่ดาวเนาะ
ล่ะซุมือนี่ยายเป็นสาวแล้วเด้
เมียนอยู่ตัวบักใหญ่พร้อม
บ่สิ่งบ่ซ้อมบ่แม่นยายอยากได้ผัวติ
ฮะ
บ่แม่นยายอยากได้ผัวติ
ใหญ่ปวก
ฮะ
คำว่าอยากได้ผัวเก่าให้หันสะกอน
เอา
อยู่เดี๋ยวนี้น่ะนะยากน้ำหนีน้ำสินคัดเอาผัวเขามาแต่งเพ่งๆกับพ่อสิได้ใส่เนี่ย
อุ้ยเอีย ก็เอาผัวนั่นตัวจังคอยสิมาใส่หนี้ใส่สินซอยเฮาแม่นบ่เอ้ยเฮียน
เมียน อันแต่ว่าเลี้ยงเอาผัวเอาไว้หันตะกอนแต่ว่ามื้อนี้ให้แย่ของเงินจากยี่สิบบาทนี่
ยังไม่จะขอไปหยังเหียนขอน้องไปหยังเขามึงไปมีเงินอยู่
เป็นบ้าสิยายเฮียน
กันยังว่าเย่จะไปอันคอยจะไปซื้อมึงมีปีกนั่นแม่
ไม่หยังมูมีปีกกัน
ไม่หยังหมูมีปีก
เขาโฆษณาในโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นว่าได้ยินตี
ไม่หยัง
เขาโฆษณาว่าจะที่ละปวก
ว่าจังไหน
โมเดส โมเดลผ้าใหม่ที่รสน้ำผึ้งผสมมะนาวเห็นไหม
โอ้ยหาเอา
อีปอบมึงเอ้ยไปฟังจากไหนนั่นฮ้อนตัวนั่นน่ะ
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนตีโอ้ย
เออว่าจะมันมึงรวบใส่กันเนาะ
เขาว่ากินไม่ได้แต่เทพนะ
เอามาซะแตกซะที่มัน
นี่มาจากยี่สิบบาทบ่ล่ะ
นี่ดอกยายเฮียน
เอา
บ่ได้
มันเอามาถูกกระดอกกระเดียแท้
บ่ถูกจังไหน เมื่อวานนี่ไปรับจ้างอันขุดมันได้สามสิบบาท
โอ้ยไม่เป็น
เอามาซื้อปากกระป๋องได้สองป๋องหนึ่ง
ยายปวกยายเฮียน
ค่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะนะสิ้นเดือนมาพอแห้งแล้วทางเถื่อพุ่นน่ะฟังไทยเพิ่นมาถาม ขั้นมาถามนี่แล้วเจ้ากับ ยายปวกน่ะนะสองคนน่ะนะมีมีความคิดในบ่สิมีเงินใส่ไปใส่หนี้แทนเพิ่น
มีมันเอียกับคืนคือกันเป็นบ่ปวก
เอาจังสี่เปียงลา
เอาจังใด
ให้หมูใหญ่สองคนไปเป็นกะหรี่อยู่พัทยาพุ่นเปียง
คือสิไปใจใหญ่ปานนั้น
เอามันพ่อสิอันจังสิพ่อใส่หนีใส่สินตัวนอ ข้าแม่มไปเมียงไทยพุ่นเปียงละเฮาก็ได้
ก็ยังว่าอยากไปเมืองไทยอยู่สันเด
เอาจังสีใส่ยายเฮียน
ค่ะ
ขั้นสิไปใส่มาใส่กระตามสร้างมือนี้น่ะนะพากันไปรับจ้างไว้สะก่อน
ไปรับจ้าง
แมนพ่อได้ซื้ออยากซื้อกินตื่นมื้ออื่นเช้ามาคันเพิ่นมาท่วงนี้พ่อสิได้มีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำต้อนรับเพิ่นสันตัว
เฮียน
หา
ในฐานะมึงเป็นน้องกู
โอ้ยเป็นน้องจังไหนหาไก่ข่อยเป็นใหญ่เสียเปียงมือเนี่ย
เออเป็นเซี่ยวกันซะสัน
เออเป็นเซี่ยวกันโหลดพี่กับน้องก็เป็นเซี่ยวกันโหลดเนาะ
ในฐานะเฮาเป็นเซี่ยวกัน
เมน
กูไม่อยากเอาเปรียบมึงจักหน่อย
เฮ็ดจังได
มึงพาน้องไปเฮ็ดงานโลด
เอา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่